สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านไปชมพิธี
ประธานก็จะพร้อมอยู่ที่แท่น
ทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม
นะครับพร้อมผู้ติดตาม
ของกองลูกเสือเนตรนารีโรงเรียน
บนพรมสีแดงเลย
หนองแหนพัฒนาพิทยาคมเชิญครับไปชมกันครับ
เชิญด้านหลังก่อน กอง ตรง วันทยาพุทธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับเปิดกรวยดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับขอกราบเรียนเชิญครับ เชิญผู้ติดตามไปด้านหลังเลยนะครับด้านหลังท่านประธาน เป็นแถวให้เรียบร้อยผมจะ สั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ กองตรง วันทยาพุทธ เดี๋ยวเชิญท่านประธานตรงหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเพราะว่ามีเพลงสรรเสริญด้วยนะครับ กองตรงวันทยาพุทธ เพลงสรรเสริญครับ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก เชิญท่านประธานในพิธีที่แท่นเลยครับ เชิญท่าน รองผู้อำนวยการกองการลูกเสือโรงเรียนหนองแหนพัฒนวิทยาคมกล่าวรายงานครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้า นางชื่นจิตหมู่สูงเนิน รองผู้อำนวยการ ลูกเสือโรงเรียนหนองแหนพัฒนวิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ในวันนี้ โรงเรียนหนองแหนพัฒนวิทยาคม ได้จัดพิธีคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ กองลูกเสือโรงเรียนหนองแหนพัฒนาวิทยาคม จัดกิจกรรมลูกเสือเพื่อเป็นการส่งเสริมพี่น้องลูกเสือได้รู้จักการเสียสละ และการมีความสามัคคี ตลอดจนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นการสนองวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างแท้จริง เพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่น้องลูกเสือจะยึดมั่นในคำปฏิญาณของลูกเสือตลอดไป จึงขอเชิญลูกเสือได้กล่าวคำปฏิญาณของลูกเสือตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า
ด้วยเกียรติของข้า
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้อสาม
ข้อสาม
จะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
จะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
อันหนึ่งการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้ สำเร็จได้ก็เพราะได้รับการร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน จึงขอขอบพระคุณมาณที่นี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ต่อไป
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและพี่น้องลูกเสือทุกนาย ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นประธานในพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านทั้งหลาย คงจะระลึกอยู่เสมอว่า วันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทรงมีพระราชประสงค์ เพื่อบ่มเพาะนิสัยเยาวชนของชาติให้เป็นพลเมืองดี ตามจารีตประเพณี บ้านเมืองตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้เป็นผู้มีวินัยรู้จักการสังเกต จดจำและพึ่งตนเอง ข้อ 2 ให้เป็นผู้มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ข้อ 3 ให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อรักษา เพื่อสาธารณประโยชน์ ข้อ 4 ให้รู้จัก ทำการฝีมือและฝึกฝนทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ข้อ 5 ให้เป็นผู้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับลัทธิทางการเมืองใดๆ วันนี้ถือเป็น วันสำคัญของลูกเสือ ข้าพเจ้าขอให้ลูกเสือได้ทบทวน และ มีความยึดมั่นในคติพจน์ของลูกเสือ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้อำนวยการลูกเสือ โรงเรียนหนองแหนพัฒนาวิทยาคม ใครขอความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือทั้งหลายจงยึดมั่นและปฏิบัติ ตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างเหนียวแน่น ข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าการกระทำ ที่พวกเรามารวมพลังกัน ในวันนี้ เพื่อสวนสนามและทบทวนคำยาของลูกเสือในครั้งนี้ เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่าพี่น้องลูกเสือเป็นอย่างยิ่ง นับว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ และถาวรสืบไป ซึ่งควรจะดำรงไว้ เป็นสถาบันอันยึดมั่นของประเทศชาติ สถาบันดังกล่าวก็คือสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า ขอกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมลูกเสือสามารถพัฒนาคนให้เป็นพลเมืองดี อันจะเป็นการส่งเสริมให้ประเทศชาติมีความมั่นคง และอยู่รอดปลอดภัย รอบด้าน ที่เกิดขึ้น กับพวกเราได้เป็นอย่างดียิ่ง ถ้าหากว่าพี่น้องลูกเสือทั้งหลาย ยึดมั่น ตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือ ที่กล่าวมาแล้วนั้น ดังโอกาสนี้ข้าพเจ้าจึงขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้กิจการลูกเสือดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ และสร้างศรัทธา ให้แก่คนทั่วไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ประเทศชาติบ้านเมือง อันเป็นที่รักของพวกเราจะต้องอยู่รอดปลอดภัยตลอดไป พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย วันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ คณะลูกเสือผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จึงได้พร้อมกันมาประกอบพิธีสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหา วชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระบิดา ของการลูกเสือไทย ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ครับ
ข้าพเจ้าขอเชิญ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลงไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้ท่านมีความสุข
โดยเฉพาะ เดชะพระบารมี ขององค์พระธาตุ
ทุกท่าน นะครับมีความสุขความเจริญ
เจ้า หริภุญชัย
ร่ำรวย
ดวงวิญญาณของ
มีเงินมีทองมีทรัพย์สินสวัสดีครับ
พระครูบาเจ้าศรีวิชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงดลบันดาลให้พี่น้องลูกเสือทั้งหลายผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน